ชีวิตล่าสุดสองแม่ลูก แวร์ โซว-น้องคนดีขายหมึกปิ้งหน้าหอพัก แวร์ โซว เปิดใจพร้อมน้องคนดีบอกเป็นคนคิดอยากขายปลาหมึกปิ้ง จะได้เป็นช่องทางหารายได้เสริม บอกตอนนี้ขายได้หนึ่งเดือนถือว่าโอเค ขอลองทำดู สามถึงหก เดือน ถ้ารายได้ดีอาจจะมีขยายสาขา บอกวิกฤตโควิดทำต้องควักเงินเก็บมาใช้ เลยต้องมองหารายได้อื่นรองรับนอกจากงานละคร เรียกว่าเป็นคู่แม่ลูกที่สู้ชีวิตด้วยกันมาตลอด สำหรับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรอง แวร์ โซว ที่เวลาไปไหนมาไหนมักจะตัวติดกับลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน น้องคนดีอยู่ตลอด ล่าสุดทั้งคู่หันมาทำธุรกิจขายปลาหมึกปิ้งอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่เจ้าตัวอาศัยอยู่นั่นเอง น้องคนดีเล่าว่าเรื่องขายปลาหมึกปิ้ง นี่คือด้วยความที่หนูกับคุณแม่เป็นคนที่ชอบทานปลาหมึกกันทั้งคู่ค่ะ แล้วก็อยู่ว่างๆไม่ได้ทำอะไร และไม่ได้ออกไปเที่ยวไหน ตอนแรกก็คิดว่าจะสั่งปลาหมึกมาปิ้งกินเล่นๆกัน แต่พอเห็นพื้นที่ข้างล่างอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่ มันว่างพอดี ก็เลยไปคิดว่าเรามาลองทำอะไรสักอย่างดีไหม แวร์ โซวบอกต่ออีกว่า ก็มีไปปรึกษาเพื่อนบ้าน เจ้าของพื้นที่ พอคุยเสร็จวันนี้อีกวันหนึ่งขายเลย แล้วก็มือใหม่มาก แม่ก็ปิ้งปลาหมึกไปก็หันไปถามลูกไปว่าสุกหรือยัง น้องคนดีเล่าต่ออีกว่า หนูมีหน้าที่คอยหั่นค่ะ ก็ถือว่าได้มีอะไรที่ทำขึ้นมาบ้าง ก็เป็นธุรกิจเล็กๆของแม่ลูก ที่ตอนนี้เพิ่งเริ่มค่ะ แวร์ โซวบอกว่าเพิ่งเริ่มทำกันเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ตอนนี้ก็ทำมาได้ประมาณเดือนหนึ่ง ซึ่งถามว่ากำไรไหม รวยไหม คงยังตอบไม่ได้ เพราะเพิ่งเริ่มค่ะ แต่ถามว่าอร่อยไหม อร่อยค่ะ ขายดีพอประมาณ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านที่สนิทกันเขาก็มาช่วยดู มาสอนทำน้ำจิ้ม เพราะเขาเคยเป็นแม่ครัวมาก่อน และเขาก็มีรสมือที่ดี เขาก็จะมาช่วยดูแลเวลาเราไปถ่ายละคร เราไม่ว่าง เขาก็มาช่วยเปิดร้าน ดูแลร้านให้ค่ะ ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน